ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามอัปเดตล่าสุด การวิเคราะห์เชิงลึกและเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานเกราะลำเลียงยุคใหม่ที่กำลังจะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในเครื่องจักรที่ถูกคาดหวังว่าจะเปลี่ยนโฉมสนามรบในอนาคต นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า New Leopard Transportzug สำหรับผู้ชมชาวไทยที่อยากรู้ว่ายานขนส่งเกราะล้ำสมัยนี้จะส่งผลต่อยุทธศาสตร์การทหารในเอเชียและทั่วโลกอย่างไร วิดีโอนี้จะพาไปเจาะลึกตั้งแต่ประวัติ การออกแบบสมรรถนะความสามารถไปจนถึงเหตุผลว่าทำไมกองทัพทั่วโลกกำลังจับตามอง Leopard Transportzug รุ่นใหม่นี้ ชื่อ Leopard ถูกจดจำมาอย่างยาวนานในฐานะสัญลักษณ์ของความยอดเยี่ยมด้านวิศวกรรมเยอรมันในโลกของยานเกราะ ตั้งแต่ Leopard หนึ่งจนถึง Leopard สอง รถถังตระกูลนี้ได้รับการยอมรับในเรื่องความทนทาน การป้องกันและการครองความได้เปรียบในสนามรบ แต่ สองพันยี่สิบห้า New Leopard Transportzug ไม่ใช่รถถังในความหมายแบบเดิมมันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นระบบลำเลียงทางทหารขั้นสูง ที่สามารถขนส่งยุทโธปกรณ์หนักยานรบและแม้แต่กองพลยานเกราะทั้งกองได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ คิดซะว่าเป็นการผสมผสานระหว่างขบวนรถไฟ ขบวนยานเกราะและแพลตฟอร์มโลจิสติกแห่งอนาคต เพราะในสงครามยุคใหม่สิ่งที่ชี้ขาดชัยชนะไม่ใช่แค่การยิงปืน แต่คือความสามารถในการลำเลียงกำลังรบ และนี่คือเหตุผลที่ Transportzug ถูกสร้างขึ้น แล้วอะไรทำให้ Leopard Transportzug รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่าง อย่างแรกเลยคือแนวคิดการออกแบบการขนส่งทหารแบบดั้งเดิมพึ่งพารถบรรทุก ระบบรถไฟหรือการลำเลียงทางอากาศซึ่งแต่ละแบบมีข้อดีและข้อจำกัด รถบรรทุกเสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีและจำกัดด้วยสภาพภูมิประเทศ รถไฟวิ่งได้เฉพาะเส้นทางที่กำหนดและเสี่ยงต่อการโจมตี ส่วนการลำเลียงทางอากาศรวดเร็วแต่ค่าใช้จ่ายสูงและบรรทุกได้จำกัด Leopard Transportzug ถูกออกแบบมาเพื่อรวมข้อดีทั้งหมดเข้าด้วยกัน มันมีความยืดหยุ่นแบบขบวนรถมีการป้องกันเหมือนยานเกราะและบรรทุกได้มหาศาลแบบรถไฟแต่ไม่ต้องใช้รางจึงเหมาะกับทั้งภูมิประเทศในยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงสร้างของมันแบ่งออกเป็นโมดูลเชื่อมต่อกันได้ ด้านหน้าคือหน่วยบังคับการและเครื่องยนต์ ด้านกลางคือส่วนบรรทุกซึ่งสามารถบรรทุกได้ตั้งแต่รถถัง ปืนใหญ่อัตราจรไปจนถึงเสบียงเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ส่วนด้านหลังคือโมดูลป้องกันที่ติดตั้งระบบต่อต้านโดรนและระบบป้องกันเชิงรุก คล้ายกับที่ใช้ในรถถังยุคใหม่ทั้งหลาย ทั้งหมดทำงานประสานกันเหมือนรถไฟ แต่ไม่ต้องอาศัยรางทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการเคลื่อนที่ สำหรับประเทศไทยระบบนี้ถือว่าน่าสนใจมากเพราะภูมิประเทศของเราเต็มไปด้วยป่าเขา แม่น้ำและเมืองใหญ่การพึ่งพารถไฟอย่างเดียวอาจไม่พอ และขบวนรถบรรทุกก็ช้าและเสี่ยงต่อการโจมตี Leopard Transportzug สามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลและยานรบได้อย่างรวดเร็วผ่านถนนหลวง เส้นทางพิเศษ หรือแม้แต่เส้นทางนอกถนนเป็นทั้งความเร็วและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน เรื่องการป้องกันตัว Transportzug รุ่นใหม่หุ้มเกราะด้วยวัสดุคอมโพสิตที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีของรถถัง Leopard สองทนทานต่อการยิงอาวุธเบาเศษสะเก็ดระเบิดและทุ่นระเบิดบางประเภทหน่วยบังคับการด้านหน้ามีกรอบปฏิกิริยาเสริมและระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ อีกทั้งยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่ตรวจจับและสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังหรือโดรนได้แบบเรียลไทม์ทำให้ทั้งขบวนไม่ใช่แค่เป้าหมายอ่อนแอ แต่เป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ ด้านการเคลื่อนที่ Transportzug ใช้เครื่องยนต์ดีเซลผสมไฟฟ้าทำให้มีทั้งพลังงานสูงและเสียงเงียบลง บางต้นแบบยังทดสอบใช้เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนด้วย โมดูลแต่ละตัวมีระบบขับเคลื่อนของตัวเอง แต่เชื่อมกันด้วยระบบบังคับกลาง หากส่วนใดเสียหายส่วนอื่นยังคงทำงานต่อไปได้ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อลุยออฟโรด ถือว่าเร็วมากสำหรับยานเกราะลำเลียงที่มีน้ำหนักมากขนาดนี้ ด้านความจุแต่ละโมดูลบรรทุกได้ถึง หกสิบ ตันหมายความว่าสามารถขนรถถัง Leopard สอง เอ เจ็ด ปืนใหญ่อัตราจร พี สองพัน หรือยานลำเลียงพลหุ้มเกราะหลายคันพร้อมกัน ขบวนสามารถปรับขนาดได้ตั้งแต่ สาม โมดูลไปจนถึง สิบสอง โมดูลตามภารกิจลองจินตนาการถึงขบวน สิบสอง โมดูลที่สามารถเคลื่อนกองพันยานรบทั้งกองได้ในระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง วัน แถมยังได้รับการป้องกันครบถ้วน ในด้านการสื่อสารและการประสานงาน Transportzug มาพร้อมเครือข่ายดิจิทัลระบบดาวเทียมและปัญญาประดิษฐ์ช่วยวางเส้นทาง สามารถเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยหลีกเลี่ยงการซุ่มโจมตีและปรับแผนตามสถานการณ์ได้ทันที บางหน่วยสามารถปล่อยโดรนลาดตระเวนล่วงหน้าเพื่อสร้างภาพข่าวกรองแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วย สำหรับประเทศไทยความสามารถแบบนี้มีประโยชน์ไม่เพียงแต่ในการป้องกันประเทศ แต่ยังรวมถึงภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วย แน่นอนว่าระบบนี้ก็มีข้อจำกัดราคาต่อหนึ่งโมดูลสูงถึงหลายล้านดอลลาร์ การบำรุงรักษาต้องใช้บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานขั้นสูง ขนาดใหญ่ทำให้ผ่านพื้นที่เมืองแคบหรือสะพานบางแห่งได้ยาก นักวิจารณ์บางรายชี้ว่าการใช้โดรนและระบบโลจิสติกแม่นยำน่าจะคุ้มค่ากว่า แต่ผู้สนับสนุนเชื่อว่าในสงครามเต็มรูปแบบ ความเร็วและการป้องกันของ Transportzug จะคุ้มค่ากับการลงทุนเพราะสามารถรักษาทั้งชีวิตและยุทโธปกรณ์เอาไว้ได้ เมื่อมองไปข้างหน้าในปี สองพันยี่สิบห้า Leopard Transportzug ไม่ใช่แค่ยานเกราะใหม่แต่คือแนวคิดใหม่ในการลำเลียงและการทำสงคราม มันสะท้อนว่าชัยชนะในสนามรบไม่ได้ขึ้นอยู่กับการโจมตีเพียงอย่างเดียว แต่คือความสามารถในการเคลื่อนที่ เติมกำลังและปรับตัวได้เร็วกว่าศัตรูสำหรับประเทศไทย นี่คือคำถามสำคัญว่าเราควรพิจารณาระบบลำเลียงแบบโมดูลาร์ที่คล้ายกันหรือไม่ และควรจับมือกับพันธมิตรเพื่อศึกษาเทคโนโลยีนี้อย่างจริงจังหรือไม่ ท้ายที่สุดเทคโนโลยีทางทหารเช่น Leopard Transportzug ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธแต่คือเรื่องของกลยุทธ์นวัตกรรมและความพร้อมประเทศที่เตรียมตัวด้วยระบบเคลื่อนที่ขั้นสูงเช่นนี้ จะได้เปรียบในการต่อสู้ในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่รับชม Thai War Machines หากคุณชอบการเจาะลึกเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า New Leopard Transportzug ในวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถถัง เครื่องบินเรือรบและระบบปฏิวัติใหม่ๆที่จะนิยามพลังทางทหารยุคปัจจุบัน เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ